สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณสูตรเด็ดรู้ก่อนรวยก่อนเต็งเลขสองตัวบนค่ะ สูตรนี้นะคะเข้ามาแล้วถึงสามงวดติดๆด้วยกันค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นสองสูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นสิบบนบวกหลักพันสามครั้งบวกหลักร้อยและบวกห้าคงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นสิบล่างบวกกันสองครั้งบวกหน่วยล่างบวกหลักพันบวกหลักร้อยและบวกสี่คงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเรานะคะ บอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้านะคะ เราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดก่อนหน้าก่อนเลยนะคะ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะ ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ด บวกหก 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 บวกสาม บวกห้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สามสิบสาม ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ สูตรที่สองค่ะ จะได้เป็น สาม บวกสาม บวกแปด บวกหก บวกสาม บวกสี่คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ และเลขเด็ดสองตัวบนในงวดที่ผ่านมานะคะ นั่นคือ สามเจ็ด ค่ะ ก็เป็นตัวเลขจากสูตรนี้นะคะ ที่เข้ามาแล้วเต็มๆค่ะ ถ้าใครไม่เชื่อนะคะ ก็ลองพิสูจน์กลับไปสามงวดก่อนหน้าได้นะคะ เพื่อตรวจสอบค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณรู้ก่อนรวยก่อนเต็งเลขสองตัวเข้าชัวร์นะคะ ในงวดที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กันเลยค่ะ ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น สาม บวกห้า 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 บวกศูนย์ และบวกห้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบสาม ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ สูตรที่สองค่ะ จะได้เป็น เก้า บวกเก้า บวกห้า บวกห้า บวกศูนย์ บวกสี่คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สามสิบสอง ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ และเลขเด็ดสองตัวบนในงวดที่ สิบหก พฤศจิกายนที่เราคำนวณได้นะคะ นั่นคือ สามสอง ค่ะ หรือว่าใครนะคะ อยากสลับตัวเลขหน้าหลังนะคะ ก็จะได้เป็น สองสาม ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปนะคะ เป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนนะคะ หรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ แอดหวังทุกงวดนะคะ ว่าตัวเลขแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปนะคะ จะมีตัวเลขที่เข้าบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย